ได้ลุ้นนะ ตรงนี้ได้ตามนะได้ล่านะ
รอดูกันเลยเต้เต้เข้าคอไว้หน่อยเต้
คนนี้อยู่ชั้นไหน
เขาอยู่ห้องชั้นสาม
เขาอยู่ใครพี่ชั้นสามนะอยู่กับใคร
มีปืนมีอะไรไหม
ไม่รู้นะ
ครับเดี๋ยวผมไปกับพี่เลย
อะไรพี่มันมีกล้องหลายตัวพี่
ไม่เป็นไรไม่รู้ไม่มีอะไรเลยมาหาตัวคนนี้คนเดียว
เอ้ย ชื่ออะไร
ชื่ออะไร เป็นชื่อนะนามสกุลอะไรครับ
ไม่ผมจะรู้ว่าคืออะไร
เดี๋ยวให้ดูครับเดี๋ยวให้ดู นี่เป็นหมายจับ
ไม่เรียกเรื่องไหน
หมายจับศาลจังหวัดระยองนะครับที่ 218/267 ลงวันที่ 6 มิถุนายน 2567 ด้วยเนี่ยตัวเราเนี่ยนะครับนาย หรือนาย
ครับ
ต้องหาว่ากระทำความผิดฐานลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิดหรือพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นจากการจับกุมและฉ้อโกงทรัพย์
นี่คืออะไรครับข้อ
อันนี้เป็นข้อหา
ครับ
ฟังก่อนนะฮะอธิบายให้ฟังนะแล้วก็เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวแจ้งก่อนว่าจะต้องถูกจับตามหมายจับนี้นะไปส่งตัวที่สภ.เมืองระยอง นะครับแล้วก็สิทธิ์ของเราเนี่ยในฐานะผู้ต้องหาเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งสิทธิ์ให้ทราบนะครับสิทธิ์ข้อแรกเนี่ยมีสิทธิ์ให้การไม่ให้การก็ได้เดี๋ยวฟังก่อน
ใครแจ้ง
ฟังก่อนนะ มีสิทธิ์ให้การหรือไม่ให้การก็ได้
ครับ
ทำให้การเราใช้เป็นพยานหลักฐานทางศาลนะสองมีสิทธิ์ปรึกษาทนายความ
ครับ
ครับสามมีสิทธิ์จะแจ้งญาติให้ทราบถึงการจับกุมนะ แล้วก็มีสิทธิ์ได้รับการรักษาพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยนะเข้าใจสิทธิ์กับข้อหาใช่ไหมโอเค เดี๋ยวถามก่อนว่าชื่อเล่นชื่ออะไรเนี่ย
พี่เคน
เคนพี่เคน ทำอาชีพอะไรอ่ะ
ก็ผมทำไฟฟ้า
ไฟฟ้า
ครับ
รับเหมาอย่างนี้เหรอ
ทำงานไฟฟ้าทั่วไป
แล้ว เคยไปโกงอะไรเขาเปล่า
โกงไม่มีนะครับ ไม่มีโกง
ไม่มีนะ
ครับ
แล้วทำมากี่ปีแล้ว
ผมทำหลายปีแล้วครับ
ทำมาหลายปีแล้ว
ครับ
ทำเดินไฟฟ้าอย่างเดียว
ใช่
เดี๋ยวต้องควบคุมตัวพี่นะ
ไม่ต้องใส่
มันต้องใส่พี่
มันต้องถ่ายตลอดที่มันเป็นกฎหมายใหม่ ว่าเจ้าที่ไม่ได้ทำร้ายร่างกายไม่ได้อะไรมันต้องถ่ายตลอด